สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม งวดที่แล้วเมื่อวันพุธที่31นั่นก็ เลขก็ออก922เลขล่างก็ออก79ที่จริงแล้วมันสิเป็น789แต่แอดไปตัดเก้าออกมันสิเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์แอดไปตัดเก้าออกตัด ออกตัวตัดเนาะพี่น้องเนาะมาตัวกัดตัวตัด เลขบนออก922เลขล่างออก79เมื่อวันพุธ แต่เลขวิ่งรูดนี่ เลขวิ่งรูดก็5กับ7ให้เน้นที่5บ่เข่ามาเข่าตัวร่องคือ7เลขล่างออก79อันนี้จับคู่ให้78บ่เข่าพี่น้องแต่ตัวกัน เบิ้ลนี่ให้55กับ22เข่า22เนาะพี่น้อง เลขบนออก922เลขล่างออก79เข่าตัวกัน กันเลขเบิ้ลคือ22เข่าตัวกัน ส่วนจับคู่ตัวเน้นให้เน้นติด5ติด7บ่เข่า เลขวิ่งรูดเข่า7จับคู่เข่า22เราก็มาตามกันต่อวันศุกร์ ที่2มิถุนา2566ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันศุกร์ วันศุกร์ที่2 2566ลาว ลาวพัฒนา เลขติดเลขวินคือเก่า เลขติดเลขวินแต่งวดที่แล้วตัดเก้ากับมาเก้า งวดนี้ตัดศูนย์ ก็มาเบิ่งไปน้ำกัน มันก็สิมี2 2 4 5 6 7 9 9แล้วก็0แต่ตัด0ออก ตัด0ออกเอา8มาใส่ ตัด0เบิ่งตัด0มันจะมา0บ่ กดที่แล้วตัด9ออก2 2 4 5 6 7 9 8บนล่าง ส่วนจับคู่ 7 4 7 5 7 6เดี๋ยวนี้มานับกันได้พี่น้อง 7 6 6 7ไปกลับน้ำ6 4 6 5 6 9 6 8 6 8 7 8 5 8คือเก่าพี่น้อง เก้าคู่เก้าหางไปกลับ บนล่าง บนล่างวิ่งลูด 4 4กับ7บนล่างวิ่งลูด4กับ7เน้นที่4 4กับ7เน้นที่4บนล่างวิ่งลูด4กับ7ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด4พี่น้องติด4รอง7 7 4 6 4ตัวกันตัวร่องก็ติด7นะพี่น้อง ส่วนบลู เอา ตัวกันตัวร่อง7 5 7 8 7 6 เก้าคู่เก้าหางไปกลับ พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแอดสีท่วมอีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่2มิถุนายน2566เลขติดเลขในตารางกะ22แล้วก็4 5 6 7 9 8ส่วนจับคู่บนล่าง จับคู่บนล่างก็มี74 75 76 64 65 69 68 78 58วิ่งลูดบนล่าง4กับ7เน้นที่4ส่วนตัวเน้นก็ ติด4ก็มี4ก็มี74 64ตัวกันตัวร่องก็ติด7ก็คือ75 76 78ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพาน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่2วันศุกร์ที่2มิถุนายน2566 2 ทุ่มครึ่งขอให้มันมานโชคๆเรื่อยๆเฮงๆสุผู้สุคน รับโชคจากรัฐบาลไทยแล้วกับเมาลาวพัฒนาต่อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม